สวัสดีครับแม่แม่พ่อพ่อพี่พี่ทุกท่านครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปรบกวนเมตตากดติดตามคำว่าติดตาม อยู่ด้านขวามือใต้คลิปใช้นิ้วจิ้มลงไปให้หายเป็นสีแดง จากนั้นก็กดไลค์โชว์นิ้วโป้งขึ้น แล้วก็กดแชร์แชร์ลงกลุ่มแชร์ลงหน้าเฟซแชร์เยอะๆเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาด คลิปใหม่ๆ จากหนูเลื่อนขึ้นไปคำว่าทั้งหมด เพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนทุกครั้ง เมื่อหนูนะครับได้ลงคลิปวิดีโอ ขอขอบคุณทุกท่านมากๆครับ เอาละฮะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะหนูจะนำเรื่องราวของปกฉลากนะครับในงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาฝาก ทุกท่านอีกเช่นเคย นะครับ ปกฉลากนะครับของงวดวันที่ สิบหก นะครับ สิงหาคมจะไปเกี่ยวข้องกับ โครงการนะครับ นโยบายรัฐบาลโครงการปรับปรุงระบบ ที่ทำกินเกษตรกรนะฮะท่านผู้ชมฮะ ก็ถือว่าจากภาพนะครับหน้าปกฉลากนะครับก็จะเป็นภาพ ที่เป็นชาวนานะฮะกำลัง ถอนกล้านะฮะแล้วก็จะมีคลองส่งน้ำชลประทานนะครับ แล้วก็ มีเจ้าหน้าที่นะครับของรัฐ น่าจะไป ศึกษาดูโครงการนะครับ ระบบชลประทานนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมครับ ก่อนอื่นเลยนะฮะเดี๋ยวหนูพามาชมนะครับ ภาพที่เกี่ยวข้องนะครับกับหน้าปกฉลากกันก่อนนะครับ ภาพนี้นะครับก็เป็นการดำนานะครับท่านผู้ชมครับ แบบ การปักดำนะฮะท่านผู้ชม การปักดำนี้นะฮะ หนูก็เคยผ่านมาตรงนี้นะครับเพราะว่านะครับ คนต่างจังหวัดน่าจะรู้ดีนะครับสมัย สมัยช่วงหนูนะครับยังทันนะครับยังทันที่จะ ใช้นะครับ ควายนะครับเป็น ในการไถนานะครับและก็การคาดนานะครับก็ควายเนี่ยนะครับก็ถือว่า เป็นบุญคุณนะครับกับชาวนานะครับถ้าไม่มี ควายในสมัยแต่ก่อนนะครับในการ ใช้การทำการเกษตรนะครับก็ถือว่า ก็ยากลำบากนะครับก็ถือว่าเป็น เป็นสัตว์ที่มีบุญคุณนะครับคู่กับสังคมไทยมานะครับท่านผู้ชมครับ เพราะว่าช่วงหนูยังเด็กๆนะครับหนูยังจำได้เลยนะครับอ่า ยังมีวัฒนธรรมแบบนี้อยู่นะฮะท่านผู้ชมยังจับ หนูยังไปจับปลานะครับหลังเขาเรียกหลัง การคาดนะครับจากควายนะครับ สมัยแต่ก่อนนี้ อ่าพวก พวกสัตว์พวกเนี้ย พืชนะครับเยอะเลยนะครับทำ ไปเก็บมาทำอาหารนะครับยังอุดมสมบูรณ์นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับการ ดำนานะครับเป็น รูปรอเก้านะครับของชาวนานะครับ แสดงออกถึงการนะครับมาจงรักภักดีนะครับ นี่นะครับ เป็นการดำ ของชาวนานะครับเพื่อนี่นะครับเป็นสวยเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับต่อมานะฮะเดี๋ยวมาดูการส่งน้ำของ คลองชลประทานนะครับเพื่อนะครับ การส่งน้ำเพื่อการเกษตรนะครับ นี่นะครับในช่วงหน้าแล้งนะครับ นี่ เพื่อให้ชาว เกษตรกรนะครับมีแหล่งน้ำนะครับในการทำเกษตรนะครับ ในการเพาะปลูกนะครับหรือการทำมาหากินนะครับ การใช้นะครับไป ในการทำข้าวนาปรังหรือ การปลูกพืชอื่นๆนะครับใช้ประโยชน์ได้หลากหลายนะครับ หรือจะเป็นการประมงนะครับนำน้ำไปเพื่อการเลี้ยงปลาเพาะปลูกนะครับ ตัวนี้นะครับหนูก็ได้ถอดแบบออกมาจากหน้าปกฉลากกันเลยนะฮะ ตัวนี้นะฮะก็จะเป็นภาพการ เก็บเก็บกักน้ำนะครับเพื่อใช้ในการอุปโภคบริโภคนะครับในเขื่อนนะครับ และอาจจะมีบางส่วนนะครับก็ได้ปล่อยไปให้กับเกษตรกรนะครับได้ใช้ประโยชน์นะครับ จากแหล่งน้ำกันเลยทีเดียวนะฮะท่านผู้ชมฮะ เอาละฮะเดี๋ยวมาในดูในเรื่องของปกฉลากนะครับในงวดที่ผ่านมากันบ้างกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ถ้ามองดีๆนะฮะท่านผู้ชม ถ้ามองดีๆนะฮะ ปกฉลากงวดที่ผ่านมานะฮะก็ถือว่า ถ้าแปลนะครับท่านใดที่แปลแล้วก็ขึ้นอยู่กับดวงนะครับ ขึ้นอยู่กับดวงถ้ามีดวงนะครับก็สามารถแปลและก็มีโชคนะครับ ก็ถือว่ามองเห็นเป็น ขายหกเก้าเหมือนกันนะฮะท่านผู้ชมครับจากงวดที่ผ่านมานะฮะท่านผู้ชม เพราะว่านะครับแต่ละคนมองไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็แปลไม่เหมือนกันนะครับและก็มีหลายมิตินะครับ ท่านผู้ชมครับ หนูก็เลยนะครับนำมา วิเคราะห์กันก่อนนะครับก่อนจะไปดูนะครับภาพปกสลากในงวดนี้กันต่อนะครับ ก็ถือว่านะครับตรงนี้นะครับเห็นโขดหินกันไหมครับมันจะ เป็นเหมือนแอ่งน้ำนะครับเป็นรูปนะครับและ ก็มี โขดหินอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็มีน้ำนะครับ แล้วก็ขดตัวนะครับก็เหมือนกับเลขหกเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ข้างหน้านะฮะก็จะเหมือนเป็น แอ่งน้ำเล็กๆนะครับไหลเป็นลำธารนะครับเหมือนกับเลขเก้านะฮะ ท่านใดที่จับคู่เข้านะครับก็แสดงความยินดีด้วยนะครับ และนี่นะครับก็คือภาพปกฉลากนะครับ ของงวดสิบหกนะครับทับแปดหกสี่นะครับ เดี๋ยวจะพาไปวิเคราะห์กันเลยนะครับว่ามีอย่างไร มี ภาพประกอบตัวไหนกันบ้างนะครับท่านใดที่แปลนะครับหรือ วิเคราะห์นะครับ มีโชคมีลาภตัวไหนนะครับก็สามารถ ก็สามารถนะครับคอมเมนต์นะครับมา แบ่งปันกันได้เลยนะครับมีส่วนร่วมกับคลิปนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวหนูจะวิเคราะห์ลงกระดาษก็แล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับเพื่อความชัดเจนและมองเห็นนะครับ จากภาพนะครับหน้าปกฉลากนะฮะที่หนูให้ดูเมื่อกี้นะครับ มันจะมีสององค์ประกอบนะครับองค์ประกอบแรกนะครับก็คือคนนะครับ กับสิ่งแวดล้อมนะครับ สิ่งที่อยู่รอบข้างตัวเรานะครับสิ่งแวดล้อมนะครับ หนูเลยจะแยกการวิเคราะห์ออกมานะครับ เดี๋ยวนะครับ องค์ประกอบแรกนะครับหนูจะวิเคราะห์ออกมาเป็น ในส่วนของ ท่านนะครับ ท่านพี่ผู้หญิงและพี่ผู้ชายนะครับท่าน พี่ผู้หญิงนะครับจะมีทั้งหมดนะครับสามท่านนะครับที่กำลัง กำลังถอนกล้านะครับ ก็สามท่านก็สามนะครับท่านผู้ชมครับ และ พี่ผู้ชายนะฮะ ที่กำลัง ศึกษาดูโครงการนะฮะก็มีอยู่สองท่านนะฮะท่านผู้ชมก็มีเป็น สองนะฮะท่านผู้ชม และอีกในหนึ่งนะครับถ้าแปลแบบ จับนะครับ ผู้หญิงนะครับ ผู้หญิงก็สี่นะครับผู้ชายก็สามนะฮะท่านผู้ชม ก็จะ ไม่เยอะนะครับถ้าแปลขององค์ประกอบของ พี่ผู้ชายนะครับแต่ ถ้าเดี๋ยวจะไปดูใน แปลความฝันนะครับจากหน้าปกสลากไปดูนี้จะมีคลิปต่อไปนะครับแล้วก็เจาะลึกนะครับก็จะเป็นคลิปต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็ เอา เอาเป็นภาพที่ชัดเจนออกมาก่อนนะครับท่านผู้ชม สิ่งแวดล้อมนะครับก็จะมี คลองนะครับคลองส่งน้ำนะครับท่านผู้ชมจะมีอยู่ จะมีอยู่หนึ่งคลองนะครับหนึ่งคลอง แล้วก็จะมีนะครับการ ก้านะครับก้าก็จะเป็นมีอยู่สามมัดนะครับท่านผู้ชมก้าสามมัด แล้วก็นะครับวิเคราะห์ของน้ำนะครับน้ำน้ำก็ห้านะครับท่านผู้ชม แล้วก็จะมีต้นข้าว ข้าวนะครับก็เก้านะครับท่านผู้ชม นี่นะครับก็จะวิเคราะห์ออกมาจาก ประมาณนี้ท่านใด ที่วิเคราะห์นะครับ เห็นนะครับอย่างไรนะครับก็ คอมเมนต์นะครับพูดคุยกันได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ แต่ ถ้าถามความรู้สึกของหนูนะครับว่าหนู ในการวิเคราะห์ครั้งนี้ว่าชอบนะครับตัวไหนนะครับแต่หนูก็ ก็ค่อนข้างที่จะชอบนะครับจากองค์ประกอบสิ่งแวดล้อมนะฮะท่านผู้ชมแล้วก็ ในส่วนของ อ พี่ผู้ชายนะครับ แล้วก็พี่ผู้หญิงนะครับท่านผู้ชม ก็จะประมาณนี้นะครับเอาละครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับเป็นเรื่องราวข่าวสารเล่าสู่กันฟังเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ สุดท้ายนี้นะครับสิบนิ้วประกบพนมมือนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ